ชิกุเระโซเอ็น
พี่หนูนั่งหลังได้
กระบวนท่าพิเศษที่10 ไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกันโม
เฮ้ยเอาเรือไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
ไปดิโนแล้วนะ ทิ้งโมแล้วทิ้งโมแล้วไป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  ไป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 แล้วไปโนโนซูแล้ว
ไกลมาไกลมามาเร็วมาเร็ว
โอ้ มันจะพายไปไหนเนี่ยหมุนกลับก่อนดิ
เออความสามัคคีอยู่ไหนก่อนเถอะ
หมุนกลับก่อนดิหมุนดิโมหมุนอ่ะโมหมุนอ่ะอ่ะ
เจี๊ยบพายสักทีเถอะ
มึงจะพายก็หมุนอ่ะอ่ะหมุนอ่ะมึงเป็นคนหมุนอ่ะถ้ามึงจะพายอ่ะหมุนอ่ะหมุนดิหมุน
ไป
มันดิ
เอาวุ้ย
ที่บอยพายไปหมุนไปไปไปเลยไปเลยไอ้คนกลางน่ะมันนิ่งอ่ะ
พายเลย นั่นน่ะ
<laughs> ทำไมคนกลางนิ่งเลยอ่ะเฮ้ยเรือไปแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยมันจะคว่ำเนี่ย
ไม่พาย
เฮ้ยลูกเจี๊ยบไม่พายเลย
เอ้ย
คนกลางไม่พาย
ทำไงวะ
มันต้องกดเอาไม้เล็กหนึ่งมาแล้วก็กดคลิกซ้ายมันจะเอาจุ่มลงไปน้ำแล้วก็มันจะลากตามเมาส์
ก็เลขหนึ่งก่อน พายทางขวาเองเพียวพายซ้าย
เฮ้ยใครเขาทำไมพายไปแต่ทางนู้นแล้วเนี่ย อุตส่าห์หยุดพายแล้วนะทำไมมันไปทางนู้นนะไอโม
ไอโมพายไปแต่ทางนั้น
พายอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ
โอ้
เลี้ยวไปเลี้ยว
เสียงอะไรอะ โมเลี้ยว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 
นี่ไงแล้ว เอาเลี้ยวอ๋อจะเลี้ยว
นั่นแหละสวยไป
ไปไปไป
จ้วงจ้วงจ้วงดิจ้วงดิจ้วงดิเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวโมอย่าพายสวนดิอย่าพายสวนดิอย่าพายสวนอย่า
เฮ้ยช่วงนี้เฮ้ย
ยังไม่ได้พาย
พายสวน เฮ้ยจ้อยหมุนแล้วใหญ่จะได้
โอ้ยพายแล้วโอ้ยจะมี
เอ้ยมาเลย โอ้ยโคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเอาไป1 2 1 2 1ฝั่งนู้นพายกลับมาพายกลับมา1 2พายกลับมาพายกลับมา1 2 1 2เลยดิอย่ามาอ่อนดิโมเร็ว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 โมปล่อยปล่อยพีเอ็มพีเอ็มพี่กับฟิวฟิวเลี้ยวฟิว หนึ่งเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวทางนู้นเลี้ยวทางนู้นเลี้ยว เลี้ยวเลยดิ
หิว
มันเลี้ยวไงเนี่ย
เจี๊ยบ เจี๊ยบไป
ไป
ไปดิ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  สวยไปทางนู้นไป
เอาพายเรือทำไม
หนึ่งสองเลี้ยว
โอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยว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 
เลี้ยวเลี้ยวไอฟิวไอฟิวเลี้ยวไอฟิวบังคับไอฟิวเป็นคนบังคับเลี้ยวเลี้ยว ไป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 สู้สู้
เร็วเร็วเร็ว
สู้ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
สอง
เลี้ยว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 
หนึ่ง drift ดิ drift ดิ เฮ้ยเฮ้ยดิเชลดีโคตรเท่ drift สวยวะได้ดิไปดิโมไปดิทำไมเกมมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรือไงวะ
โอ้ ย
ถึงเงียบจังเลยอะ
เออมีอะไรเลย
เลี้ยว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 โอ้ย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 เลี้ยวดิเลี้ยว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 
เลี้ยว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 
เลี้ยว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 
เอ
เฮ้ยทำไมมัน
อ
drift วะ
เลี้ยว
ภารกิจ
โอ้ยเพลงอลังการยังอ่ะโอ้ย
เลี้ยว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 
drift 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 โตเกียวโตเกียวอินิเชียล ไปดิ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 ชิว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 
ไม่เห็นมันจะตกเลยวะ
เนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยไง
มันจะตกมันจะตกเนี่ยมันจะตกอ่ะเนี่ย
นี่ไงเลี้ยวกลับมาดิเลี้ยวกลับมาดิเลี้ยวกลับมา
<laughs>
นี่มันต้องใช้ไม้พายลากเลี้ยวได้โคตรเท่มันเป็นเทคนิคลากไม้พายลากเลี้ยวไปไปไป
หิว
ไปไปไป
ไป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 
เราต่อครับเราต่อครับทางขวา
ไปไปไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม้พายลากไม้พายลากเลยเลี้ยวเลี้ยวไงไม้พายลากเลี้ยวเล็ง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 
ไม่ตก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  ไปไปไป
เฮ้ย
โอ้ยนี่นี่นี่ชิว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 ไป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 
ไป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 
จำจำดิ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 ไปไปไป
เฮ้
เออ
เออช่วยพายเลย
เออ เออไอฟิวปัญญาอ่อนไอฟิวพายดิฟิว
เออช่วยพายเออ
เด็กเร็วเว้ยถึงแล้ว โคตรเก่ง
อะไรอ่ะเลี้ยวเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยวขวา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  เลี้ยวขวาเลี้ยวขวากูพายจุ่มพายจุ่มสวยนี่ไงนี่ไงเป็นแผนนี่ไงโคตรทีมเวิร์กพายจุ่มพายจุ่มเลี้ยวพายจุ่มเลี้ยวงาเลี้ยวเป็นแล้วพายจุ่มพายจุ่มเลี้ยวนะ มีเบรกด้วยเฮ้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 ย พายไปเออไปจำจำจำดิจำดิจำดิจำ
ย้ายจังหวะอีกต่อไปก็ได้เร็วขึ้นย้ายจังหวะอีกต่อไปได้เร็วขึ้น
จำ จำ เฮ้ยทางนู้นทางนู้นเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ย้อน พี่คือชายผู้มีแขนข้างเดียวในการพายเรือไปเลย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 
ไปแล้วนะ ไปแล้ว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 
ไปเลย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 
ไปแล้วไปแล้วไป
ไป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 
แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอดิจ้า
ไปไปไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกูบังคับบังคับบังคับ
ไป
เฮ้ยจัวเอาจัวเอา
จอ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 ไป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 
ไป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 
ไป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 เออสวยสวยควบคุมควบคุม
ไปแบบว่า speed เลยแบบติด speed เลยตอนเนี้ย
ได้ได้ได้ควบคุมด้วยควบคุมนี่นี่ดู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 ควบคุมทางควบคุมทาง
ไปดูดูดูหางเสือหางเสือ
นี่ไงนี่ไงนะ เฮียแล้วเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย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 
หางเสือหางเสือหางเสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมันมีแรงต้านกูตลอดเลยวะเฮ้ยหางเสือสองอันทำอะไรเนี่ย
หางเสือหางเสือ
เฮ้ยพายแล้วเฮ้ยมันไม่เลี้ยวไอ้โมไม่หยุดพายเลยมันต้องเลี้ยวขวามึงจะพายรัวทำเตี่ยอะไรแล้วโมไปโมไป
ไปติดเครื่องแล้วเครื่องหางเสือไป
ไปดิ ไอตัวท้ายเนี่ยมันทำให้เรือช้าเนี่ยไอ้แม่ เฮ้ยมองไม่เห็นเลย
เนี่ยไม่มอง
เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเขามีแวะซื้อโค้กเนี่ย
ไม่เห็นเลยอะ
ไม่เอาฮะคุณนอนโรงพยาบาลอ่ะ
ไปไปไป
ต้องพายแบบว่า
สู้สู้
ไม่เป็ดอ่ะ
ไป
สู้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 สู้
เร็ว
สู้ไปมาสู้
แล้ว
สู้
เป็นวายเป็นเนี่ย
สู้ สู้ สู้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 
เราพายเรือทำไมที่นี่วะเราซ้อมเรือแข่งเหรอวะ
สู้ สู้ ซ้อมเรือแข่งซ้อมเรือแข่ง
ทำอะไรแข่ง
สู้สู้ตัวแข่งตัวตึงกันนะสู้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 
เฮ้ย
สู้
ไป
เฮ้ยเราต่ออีกอ่ะโอ้
สู้เฮ้ยเฮ้ยสู้
เลยเลย
สู้เ
ย
เลย
ฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสู้สู้เฮ้ยจะพอแล้วโคตรตึงโคตรเก่ง
ไปไป
ไอ้ถ้า
ไปไป
ไปไป
เกิดเราลั่นไปเลยอ่ะ
ไปเฮ้ยเซนดิฟิวเฮ้ยเราต้อง drift เราต้อง drift drift ดิ drift ดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ
หมุนไปไหนอะเฮ้ยหยุดหยุดหยุดพายกลับมาพายกลับมาเร็ว พายกลับมาพายกลับมาเออนี่กูจู่ไว้ไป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 
ติด speed
เลี้ยว
ติด speed
เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเจนเจนเลี้ยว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 เออนี่ไงโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง
ติด speed แล้ว
โคตรตึง speed speed พุ่ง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 
เฮ้ย
boost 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 boost
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เลี้ยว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 อึบเลี้ยวดิเลี้ยวเลี้ยวไม่ไปเลี้ยว
ทะลุไป
เลี้ยวไม่ไป โอ้โหมีคนคุมหัวเป็นคนนี้กูว่าเรือจมแน่เลย
เร็วเร็ว
จมแน่นอนไปเราเชื่อมั่นลองเชื่อมั่นดูลองเชื่อมั่นดู
สวยสวยสวย
ลองเชื่อมั่น
ดู
ไอ้โมหยุดพาย
ไอ้โมดูดิมันเรือหมุนเนี่ยหัวที่ดีมันถึงจะพาเราไปโอ้
ว้าย
ยไอ้โมเริ่มต้นก็จบแล้วเนี่ย ไอโมพี่โอกาสแก้ตัวพี่โอกาสแก้ตัวไปทำไม
ไม่นั่งแล้ว เอ้ยเกตัวได้อยู่วะ
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวไป
แต่หนูยังไม่เข้าใจไงหนูยังไม่เข้าใจ
โอเคโอเคพี่เชื่อพี่เชื่อ
เรือลำนี้สีแดงไป
อ่า
ไปไป drift ก่อนค่อยๆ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 เลี้ยวขวาปุ๊บเฮ้ยมันติด
ไปไป อุ้ยอุ้ย
เออเลี้ยวขวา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 จ้า
อุ้ย
กูดึงพายกลัวพายจุ่มน้ำพายจุ่มน้ำอย่าเพิ่งมึงจะเลี้ยวไปไหนละโมมึงเลี้ยวทางนั้นดิมึงเลี้ยวไปทางนั้นก่อนดิเออไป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 เอาไปเลยไปเลยไปเลยค่อยไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ฮ่าฮ่าเลยไม่ไป
ค่อยไปหมุนดิหมุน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 เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อไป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 เฮ้ยมึงหมุน drift เกินไปไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยไป
เหี้ย
เอ้ยเป็นหัวมันไป
โอ้
ตานายละ
เป็นหัว
นายหัว นายหัวคนต่อไปบริษัทลูกเจี๊ยบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือไปเที่ยวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาถรรพ์อาถรรพ์
โอ้ ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอาถรรพ์ อาถรรพ์เนี่ย ยังไม่ทันเริ่มเลย
เออ
เร็ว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 เลี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยกูจีกูจีกูจีกูเบรกกูเว้
เลี้ยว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 
ย เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ว้า
เฮ้ยไปไหนอะจมน้ำไปแมนตายจมน้ำจมน้ำตายไปเลย
จะจมน้ำ
เออตายละตายละ
อยากลงไปลำเดียวอ่ะอยากลงไปลำเดียว
ไป
เฮ้ย
ด้วย
เลี้ยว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 ครับเลี้ยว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 
พายก่อนนะครับ ก่อนนะครับ ก่อนนะครับ
เลี้ยวดิ พายไม่หยุด
หยุดพาย
พายไม่หยุดเลยเหี้ยพายเรือเลยเหี้ยพายไม่หยุดเลยกูเห็นนะสู้ไอแวนซอยเลยสู้ไอโมตัวนี้ก็เหี้ยรวมด้วยช่วยกันแจวเลยเหี้ย
หยุดพายจมครับแล้วไม่ไปฮะ
เลี้ยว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 ไปครับเลี้ยวไป
โอ้ย
มันต้องมีพายจุ่มมันถึงจะชะลอมันต้องจุ่มแล้วแบบให้หมุนนะเหมือนเป็นแกนกลางในการ drift เว้ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งต้องพายเว้ย
ไอหัวไม่ไปเลยผมพายแล้วนะจุ่มสามไปอ่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
จุ่มกันสามคนอ่ะ
<laughs> จุ่ม มันต้องจุ่มคนเดียวเว้ยเดี๋ยวพี่จุ่มเอง
พายหัวไม่ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนจุ่มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย
ไปพายครับ
เริ่มมากระดิบแล้วอะไรเนี่ยไอหัวใครเนี่ยไอโม มึงกันเนี่ยไอโมได้โมไหวชิวโมไปโมไป
เดี๋ยวหนูเอง
ไปเชียวไปเชียว
โมหมุนกลับโมหมุนกลับก่อนโมหมุนกลับก่อนโมหมุนกลับก่อนหมุนกลับก่อนเอ๋ไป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 ค่อยไป
อย่าวนดิ กลับ ไป
ไป
ไปดิไปดิใครมัน
ซื้อ ซื้อ
ไอโม
ทำไมมึง
ไอโมไอโมมึงจะ มึงซอยอย่างเดียวเลยเชี่ยซอยข้าวเหนียว สวยดิบดิบดิบดิดิบดิบโมเอ
โมไม่ใช่ทางนั้น
อหัว ไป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 
ไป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 ไหน
ไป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 
ไปไปดิไปดิไปดิเฮ้ยทางนั้นพายกลับมาทางโน้นเลยเดี๋ยวโซ่
เฮ้ยเราจะพลาดตรงไหน
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เอาตกน้ำตกน้ำได้เอาเฮ้ยไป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 ใช่ไหม
เรือไปได้เรือไปได้
ไปได้ไปได้เรายังไหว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 
เรือไปได้เรือไปได้
ไหวชิวไหวชิวได้
เรือไปได้
เรือไปได้เรือได้
ไม่ได้
เรื่อยๆเรื่อยๆพายกลับหลังพายกลับหลังพายกลับหลังได้
ไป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 
เออโอ้ยพายกลับด้านโคตรเท่พายพายไป
ไปไปเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการพายเรืออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กว่าเดิมอีกอะ
เฮียการพายเรือแบบใหม่สัส
ไอ้เหี้ยพายเรือแบบใหม่ไอ้สัสเชี่ยโอ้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 ย
อะไรก็ไม่รู้สี่เหลี่ยม
มองไม่เห็นเลยไปไปเฮ้ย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 เรียบร้อย เหี้ย
อุ้ยตก
เฮ้ยใครเต้นบีบอยแมนลอยไปเลยไง ทำไมแมนลอยลงน้ำไปเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเกมอะไรกันนี่
เฮ้ยเรือเขาจมน้ำไหม
ไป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 
โอ้โห
ปล่อยอีนั่นปล่อยอีนั่นตกน้ำไปคนเดียวปล่อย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 เราไปกันเองเราไปกันเองสวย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 
เฮ้ยเฮียนั่นน่ะเหรอ เออไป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 
สวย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไอ้โมไอ้โม
ต้องไปอ่ะ
นี่หนูเอง
มาแล้ว ชิวชิว
ขยะขยะไปแล้วขยะไปแล้ว
ขยะไปแล้วขยะไปแล้วไม่มีขยะไม่มีขยะเดี๋ยวกูหมุนกลับเดี๋ยวกูหมุนกลับเดี๋ยวกูหมุนกลับเออไปไปไปรอดรอด
ขยะจมน้ำไปแล้ว ไปไปรอดรอด
ไปกันแค่สามคนไป
น้องโมโดนทิ้งแล้วสินะ
ไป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 กูชิวกูคุมหัวอยู่คุมหัวเลี้ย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 ว
ไปไปเลี้ยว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 
เอออุ้ยสบายขึ้นเยอะแล้วว่ะไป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 
เอ้ยไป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 
กำลังจุดอ่อนกันเฮ้ยเฮ้ยมาเรียนตรงนี้มา
ไม่ได้
เรียนตรงนี้กันไหม เรากำจัดจุดอ่อนไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เจอจุดอ่อนแล้วไอ้
เราไปกับกล้วยก็ได้
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
ข้อด้วนมันมึงดูดิเด็กอ้วนก็พายเรือ เด็กอ้วนพายเรือเนี่ย
อยู่ไอ้เหี้ย
เรือดิ
อีมะพร้าวอีลูกอีลูกมะพร้าวอีลูกมะพร้าว
ไปกับ
เฮียอะไรละชนเลยนี่ไอ้เฮีย
ตีตีตี
เฮียตีออกไปพายตีออกไป
ชนมันชนมันชนมัน
เอาไปตี
มา
ชน
เดี๋ยวมา
ออกมาเถอะออกไปตีเฮ้ยเจอ
มันชนมันชนมัน
ไอ้ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยเก็บถอยหลังถอยหลังถอยหลังเฮ้ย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 
เรือไปอ่ะ
อย่ามารังแกฉันนะ
ไอ้สัส
เข้ามานั่งกับน้องเดิมไหมจ๊ะ
ตัวโคตรอ้วนไหนอะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเรือกระจอกเรือควาย
จริงเลยกระจอกเออนี่
ไม่มีใครอยากนั่งด้วยเลยอ่ะ
เรือโลคลาสไม่มีหรอกพายแล้วเว้ย ไหวตึง
เรือรุ่นใหญ่เขาพายเรือนี้
จี
นั่นน่ะตกแล้ว
ไอสัตว์เริ่มปุ๊บตกเลยไอ้เหี้ยพูดแล้วคำตายเลยไอ้สัตว์
คือมึงจะกลับมาทำไม
ไหน
เออจริงก็ทำไมวะ
อุ้ย
ตัวกาลากินี้เหี้ย
ไปก็ได
ทำไมดีอะ
เออไม่ไปก็ได้
เย็นเนี่ยงอนแล้วเด็กวัน
เนี่ย
ไปเร็ว
งอนแล้ว เฮ้ยหมุนก่อนหมุนก่อนโอเคเราหมุนเราหมุนเราหมุนแล้วเราหมุนเราหมุนเราหมุน
เฮ้ยใจเย็นแล้วหมดแล้วหมด
ไปรอรอมารอมารอมา
ค่อยค่อย แล้วค่อยแล้ว
รอรอรอ
ค่อยคมค่อยคมเฮ้ยเด็กวันมาแล้วเด็กวันมาแล้ว
แล้วขวาแล้วขวา
เด็กวันมาแล้วโอเคไปไปเอาละเอาละเอาละเนี่ย
เจ๊เจ๊
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเนี่
เออ
นี่เนี่ยเท่จัดเลยดูดิวดิฟตามมาแล้วดิฟตามมาแล้วเว้ยเนี่ย
ย เนี่ย
อุ้ย อุ้ย ไอ้
ตายตาย ตาย
หมุนหมุน
เฮ้ยกลับกลับกลับตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็น
เ
หมุนหมุนค่อยๆหมุน
เจ๊มา
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
หนูคนเดียวหนู
ฮีย
ค่อยๆหมุน
ใจอ่ะ
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
ถอยก่อนถอยก่อน
เด็กอ้วนจมน้ำเด็กอ้วนจมน้ำเนี่ย
นี่เลยว่านี้ค่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมัน
เฮ้ยชิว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 ฟิวชิว
เดี๋ยวเชียวอยู่เชียวอยู่เชียวอยู่
พี่คุมให้พี่คุมให้พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่ ชิวชิวไม่มีตัวถ่วงแล้วไม่มีตัวเงินตัวทองแล้ว
อุ้ย
ชิวชิวชิวชนะชนะชีนะ
หน ดีกว่าเว้ย
หนีดีกว่าเว้ย
หนีดีกว่าเว้ย
หนีน้องโมดีกว่า
แล้ว checkpoint นานแล้ว
ไปแล้วเว้ยเฮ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 ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปมีที่กั้นมีที่กั้น
ใจเย็นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคโอเคสวยสวยกูเลี้ยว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 ให้กูเลี้ยวให้เฮ้ยเฮีย combo
สวยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยเบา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 
เร็ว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 
เฮ้ยฝีพายระดับโลก
เบรกหน่อย ผีพายผีพายผีพายเฮ้ยเบรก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 
ไป เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเบรกเบรกเอาพายจุ่มเอาพายจุ่มเบรกเบรกโอ้ยเบรกแล้วพายขึ้นมาพายขึ้นมา เออหมุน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 เอาพายจุ่มน้ำมาคนนึงเอาพายจุ่มน้ำมาคนนึงเดินหัวให้โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไอ้ฟิวพายกับหลังพายกับหลังพายกับหลังพายเธอหลังนะ เออเดี๋ยวหมุนให้เออ
เยี่ยฝีพายระดับโลก
เฮียระดับโลกว่ะคุมสวยสวยโคตรเก่งไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยไม่มีโมแล้วเก่งมากไปเลย
สวยสวยดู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 
<laughs> ไปเลยโอ้ย checkpoint แล้วเว้ย
เฮ้ยเราซูมแบบดูดิมีคนกำลังพายไหมน่ะ
ไหนไหนไหน
น่า
ไอ้โมไอ้โมไอ้โมมาเร็วพี่รออยู่ว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะไปเดินตี
เฮ้ยสู้
speed
สู้เฮ้ยน้ำแข็ง เฮ้ยเฮ้ยมีเงินเฮ้ยจุกหลบดิหลบดิเจียงข้าวมันไก่เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านน้ำแข็งเฮีย เออโคตรชิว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  drift drift drift
ดูผีพายระดับโลก
ดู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  เบรกให้ช่วยเบรกช่วยเบรกฮึบชึบ
อ่า
โอ้โคตรเก่งอ่ะไอ้เหี้ยเราแม่งอีสปอร์ตถ้ามีอีสปอร์ตเกมนี้คือเราชนะแล้วไอ้เหี้ยเก่งเกินเก่งกันจัด
มาแล้ว
เหี้ยในสุดก็หาจุดอ่อนเจอเหี้ยว่าคือใคร เนี่ย ใครคือจุดอ่อนที่โว้ยติดอะไรเนี่ยโอ้ยติดอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่
เออยัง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 
ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดจอดดูจอดดูเด็กว่าจอดดูเด็กว่า ไม่ไหว เนี่ย น้องโมจนภัยเนี่ยดูโคตรอ้วนอ่ะ ตัวเริ่มเลย
มาคนเดียวอ่ะ
โมเร็วมาเร็วพี่รออยู่ในทางโค้งเนี่ยทางแย่งชีวิตเนี่ยอะไรวะเฮ้ยพูดเองนะได้พูดเองไอสัตว์ไปไม่ต้องรอ
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ ยเบรกเบรกเบรกกูเบรกกูเบรกกูเบรกเลี้ยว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 กูเบรกให้กูเบรกให้เลี้ยว
พาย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 
ถอยหลังถอยหลังเออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้
น้องพายทางนี้นี่
เฮ้ยเบรกเบรกเบรกถอยหลัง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 
น้องพายนี่พี่น้องพายพี่น้องพาย
เดี๋ยวกูเลี้ยวเดี๋ยวกูเลี้ยวหัวเดี๋ยวกูเลี้ยวหัวให้โอเคกูเลี้ยวหัวให้แล้วกูเลี้ยวหัวให้
พายอ่ะ
ไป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 
ไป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 
ไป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 
เฮ้ยดูทางหน้าดิ
ฮึบฮึบเฮ้ยทางอะไรวะเนี่ยฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวหัวเลี้ยวหัวต่อ
อุ้ยหนูก็อยากไปบ้าง
หัวเลี้ยวหัวต่อเฮ้ยหัวเลี้ยวหัวต่อหัวเลี้ยวหัวต่อห
เฮ้ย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 
เร็วทางันี้
วเลี้ยวหัวต่อชงหัวเลี้ยวหัวต่อเฮ้ยเบรกเฮ้ยไอ้ชูเฮ้ยมากำลังพากำลังดิพากำลังเฮ้ยมันจะเบิดดิเฮ้ยเราเก่งเฮ้ยเราตึงกันไปหรือเปล่าวะพายกำลังพายกำลัง
เฮ้ย
ไป
ดูดิฟดิฟดิฟ
ค่อยๆพายค่อยๆหมุน เออ
เออเฮีย
เอ อเหี้ยโคตรเก่งไอ้สัตว์โคตรตึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กำลังตึงเลยโคตรตึงอ่ะเฮ้ย ตายแล้วเดี๋ยวเด็กอ้วนจมน้ำ
ตายแล้วเหอะแก
ตายแล้วจมไปได้เหี้ยไปมาไปมามาแล้วโดนมา เร็ว
เร็ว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 
ขึ้นมา แวนสวยขึ้นมาแล้วเอ้าเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอีกที
เออ
ไปเว้ย
เอ้า
ขาดใครวะไอ้โม
ไอ้โมไอ้โม
no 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 ซื้อ โมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังไปแล้ว
ตามมาเร็ว ตามมาตามมาเดี๋ยวพวกพี่รอเนาะโอเคพวกพี่รออยู่
เรียบร้อยตกไปแล้ว
ไม่อะ
เฮีย ไม่บอกว่านะ
<laughs> รวมมาแล้วเฮีย
ตกไป
หมดแล้วพี่
เมื่อกี้
โอ้ยเลี้ยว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 อู้
ผมเบรกเลยดูผมเบรก
อู้โอเคสวยฟิวสวยสวยสวยโอเคเดี๋ยวพี่เอางี้พอเวลาเจอโค้งฮะเบรกเลยแล้วเดี๋ยวพี่เป็นหัวเลี้ยวให้
เบรกให้ ผมเบรกผมเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พิซซ่าโอ้พิซซ่าเบรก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 โอ้เดี๋ยวเลี้ยวหัวให้เลี้ยวหัวให้
เอ้ย โอเค เบรกเบรกเบรกเอาเบรก
โอ้สวยสวยสวยอุ้ยอุ้ย combo combo เฮ้ย combo ไหวชิว
เบรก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 ซ้ายเบรกซ้าย
ไหวชิวไหวชิวสวยสวยสวยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย กำลังดีกำลังดีควบคุมควบคุมหัวควบคุมหัว
เออไปไป เอาเบรกเบรกเบรกไปไป
ฮึบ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 เฮ้ย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยฮึบฮึบ ไปคราวนี้ต้องเบรกแล้ว
ไปซ้ายขวาขวาขวา
เฮ้ยหันหัวขวาเบรกวู้
เฮ้ยดิฟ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 
วู้ เสียวเสียว
ไปซ้ายผมเบรกซ้ายผมเบรกขวา
โอเคโอเคโอเคพี่ค่อยกระทืบพี่ก็คุมหัวให้ ฮึบ
เอ้ยผมเบรกซ้าย
ฮึบ ฮึบเลี้ยวเลี้ยวฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอเคโอเคค่อยๆค่อยกระดึบไปค่อยกระดึบไปค่อยกระดึบไป checkpoint ข้างหน้าค่อยกระดึบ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 ชิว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 
เ
เฮีย checkpoint ว่ะ
เอ้า
<laughs> ไอหมูล็อกเอา
ไอโมอะ
เฮ้ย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 น้ำตกน้ำตก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
เฮ้
ย
ยน้องอัพ stream ว้าย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ย
แล้วลอยมันลงมาก่อนแล้วโอ้
ว้า
เฮ้
ย
ว
ย
เออ
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยเก่งเกินไอ้สัส
เฮียเก่งจัด
ไอ้เหี้ยเก่งชิบหายแล้วเมื่อกี้โคตรเวอร์อะ
เฮีย
ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์
เฮียเก่งจัด
ไอ้สัสแม่งระดับเทพเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเวอร์จัดเลยเมื่อกี้โคตรเวอร์อะ ไปไปไปทุกคนไปไปชิวชิวสามัคคีคือพลังเนี่ยไอ้เหี้ยเราจะเป็นแชมป์พายเรือวัดยางวันนี้แหละ ไป ไป วันนี้แหละ
ดีๆนะวัยรุ่นห้ามพลิกความในการ
เล็งดีเล็งดี เล็งดีเล็งดีเล็งดีเฮ้ยไอ้เหี้ยหินนี่อู้สู้
เนี่ยโอ้
อู้ปุ๊บชิบหายเฮ้ยสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยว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 กลับเลี้ยวกลับโอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยหินใหญ่หินใหญ่
เฮ้ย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 เดี๋ยว
เฮ้
เอ้ยเอ้ยหินเล็กไม่น่าเป็นไรแต่หินใหญ่นั่นแหละ
ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย water เหี้ยอะไรใครมาแจกตังค์เนี่ยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องซ้ายหน่อยต้องไปซ้ายต้องไปซ้ายต้องไปซ้าย ต้องไปซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวตกที่เดิมเฮ้ยเอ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 ้ยชิบหายแล้วเสียศูนย์เสียศูนย์
เออ เออ
ยังไหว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 ไปเลยไปเลยคุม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 
ไหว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 ชิวไหวชิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวไหวชิว
ควบคุมทิศทาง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 เฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคมาแล้วโอ้
โอ้ยเข้าไปแล้วกดชักโครกไอ้เหี้ยติ้งติ้งติ้ง้
โอ
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ยหมุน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 อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยไหลไหลเชี่ยโอ้ยล็อกแกนล็อกแกน
เจพอย
สู้ สู้ สู้เฮ้ยพายเข้า
อยู่ไหนเนี่ย
checkpoint พายเข้า checkpoint พายเข้า
พอแล้วเข้าพอแล้ว
checkpoint พายเข้า checkpoint เออ easy ว่ะโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งเกินกลับมาได้ด้วยเนี่ย
เชี่ย
นี่ไง checkpoint ผ่านแล้วนี่คือเหี้ยอะไร
อุ้ยไปอะไรสองคนนะ
เป็นเหี้ยอะไรฮะมันเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไอ้อ้วน
เดี๋ยวมาแล้ว
ไอ้อ้วนมึงตาย มึงไปไหนมึงจะไปไหน
อะไรเนี่ย
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนไอ้อ้วนฮะ
ไปไหนไปไหน
มึงจะไปไหนเอาไอ้อ้วนลงน้ำเอาไอ้อ้วนลงเหวดิเฮ้ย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 จะตายเองจะตายเอง บิวมาแล้วไอ้บิวมาด้านหลังเลยบิวมาด้านหลังมาด้านหลัง
บ๊ายบาย
สวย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  สวยสวยสวยเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไว้ชิวไว้ชิว
เฮ้ย ให้น้อง
ไอ้เหี้ย
ไปด้วยดิ
ไม่เอาอ่ะ
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไอ้เหี้ย easy มาไป
เออ
ไปไปไป
นี่เขาเก็บอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไปจบคลิปดีกว่าไป